ในคลิปนี้พี่เต้จะ REVIEW ท่อเก็บเสียง CZ 455 นะครับ อันนี้จริงแล้วท่อรุ่นนี้นะครับใส่กับ CZ.22 LR ได้ทุกซีรีส์ ตัวนี้หิ้วนอกงาน Minor Change นะครับ เป็นตัวท็อป ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Revolution นะครับ ตัวล่าสุดของค่ายนี้เลยนะครับ ท่อล็อตนี้มีมาไม่ถึง 10 ชุดนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจจะหาไว้ประจำการเฉพาะภารกิจของแต่ละท่านนะครับ คุยกันได้หลังไมค์นะครับ หรือว่าจะทาง inbox ทางไลน์นะครับบัดนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปการทดสอบพร้อมๆกันครับ test มานัดเดียวพอนะครับ โอเค เห็นนะครับ คลิปนี้ REVIEW เก็บเสียงปืนสั้น 9 มม นะครับของนอกนะครับ ทดสอบกับปืนก๊อก 19 นะครับ วันนี้ผู้ยิงจะเป็นเด็กที่มีพื้นฐานการยิงปืนที่ดีมากนะครับ ดีกรีเขาก็เป็นแชมป์เยาวชนระดับจังหวัดเลยนะครับ วันนี้เราจะยิง 4 นัดติดต่อกันนะครับ ในระยะประชิด ไปชมคลิปการทดสอบพร้อมๆกันครับ